ละเจ็บอกปันไฟใหม่ เจ็บใจเอ้ย ปันผ่าพา
ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้เดินทางมาหายายวานคนฝันแม่นนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ยายวานจะฝันได้เลขอะไรเนาะคือส่งถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่นะครับ วันปีใหม่นี่คืองวดเลขออกวันที่สองเดี๋ยวเราเข้าไปหายายวานกันนะครับยายวานจะคุยกับเราว่าอย่างไรไปหายายวานกันเลย
ครับผมสวัสดีครับยายวานครับผม
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อันเสียใจน้ำเด้อลูกหลานเอ้ยถึงเมื่อทองเมื่อเงินเมื่อทองน้ำยาย <laughs> มันบ่ถือขอโทษขออภัยหลายๆเด้อล่ะ
เออ
ทุกผู้ทุกคน
ไอ้ยังก็ไอ้ยังก็เจ็บใจ
ละเจ็บอกปันไฟใหม่ เจ็บใจเอ้ย ปันผ่าพาปานว่าผ่าผาเปียงกะบ้านน้องแตกสลายเฮ็ดทำนี้
ไม่ซ้ำดี
ครับเอ่อเนาะ
เออครับ
อ่าหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา
ครับ
อืมอย่าลืมยายว่านเด้อว่าซั่น
อืม
อืมนะครับกลับมาให้กำลังใจ
ครับ
ถึงแม้ว่างวดที่แล้วมันเข้ามางวดเมื่อกี้หลุด
อืม ครับ มันหลุด
เป็นเรื่องปกติ อืมนะครับ
ยายให้อิหยังเกาะ
ยายให้ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์เจ็ด
อืมครับศูนย์เจ็ด
กับศูนย์เจ็ด
เอ่อเลขออกหกสาม
หกสามโอ
อืม
แม่เฉียดไป
้ยแต้มเดียว
แต้มเดียว โอ้ตานายเนาะ
อืมผู้เขาคนก็ถือน้ำยายหลายเติบอยู่เด้ เขาซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น
เออก็ถึงขึ้น
อืม อืม
อืม
เอาเดี๋ยวก่อนสิเข้าเรื่อง
ครับ
พอดีอ่าซื้อของบำรุงร่างกายมาให้ยายเพราะว่าเฮาสองคนนี่ไปไสนี่ส่วนมากถ้าเฮาอ่าบ่ซื้อของเฮาก็สิมีเอ่อให้แต่เฮาบ่ค่อยได้ถ่ายลง
เออ ครับ ครับ ของเล็กๆน้อยๆครับ
เอ่อเขาก็คอมเมนต์ด่าแต่เฮาอะนะ
อืม <laughs> ยาย
เออมามื้อนี้เอานะครับยายนะครับเนาะ
เออ
สาธุ
อ่า
ขอบคุณ
ยายสาธุ
บำรุงร่างกายเด้
หลายๆเอ
สาธุเออ
อ
อเอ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 อ
ให้ร่ำให้รวยเงิน
อืมอืมอืม
เออ
ทองไหลมาเทมาคือแม่น้ำแม่นาที
อืมอืม ครับอืมบ่บ่ต้องโชว์ของเขาดอก
<laughs>
<laughs>
เออ
เออ
เนาะ
อืม
อา
นะครับก็มาให้กำลังใจยายบ้านเฮา
ครับ
อ่ามันงวดเลขมันมันเป็นเรื่องปกติ
อืม มีเข้ามีหลุด
มีเขาไม่หลุดงวดเมื่อกี้หลุด
อืม ครับ
งวดหน้ามันอาจสิมากก็ได้เด้เนาะยายเนาะ
อืม
ก็บ่ฮู้แล้วมันบ่ทันฝันอยู่
อื
บ่ทันฝัน
มบ่ทันได้ฝัน
<laughs> เด็ก
อืม
อืม
บ่ถือกันรับมวลปันหยัง
รำม่วน <laughs>
<laughs> โอ
ลูกว่าแม่อย่าคิดหลายเด้อนะ
้
อืม
อืม
โอ้ยก็คิดแน่ละ
อืม
เออ
มันก็หมดเงินหมดทองนำแม่หลายก็เลยว่าไป
อื
อืม
ม
เออ
ๆๆ
มันความฝันเนาะไปอยู่ว่ามันสิเป็น
อืม ไผสิรู้ว่ามันสิขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ เออเออ
อืม แต่แต่หูปานนั้นบ่สิกลับไปขายหน้าเมียมาซื้อแล้ว <laughs> เนาะนะครับก็อ่าผมในฐานะกับคนสุรินทร์นะครับ
เออ เออ ครับ
อ่าสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขของยายว่าน
ครับ
ก็ขอโทษขออภัยพ
คีรับ
่น้องอ่า เอฟ ซี ท่านผู้ชม
อืม
อืมนะครับเพราะว่าเฮ็ดจังไดแล้วมันหลุดไปแล้ว
มันรู้
มันหลุด แม่น อือฮึ
<laughs> เอาใหม่แล้วเนาะยายเนาะเออกองสลากเขาบ่ได้ยุบง่ายบ้าง
ก็อยากให้ มันก็อยากให้ถูกจริงๆเนาะมันบ่ถูก
แม่น
อืม
อืม
เฮ็ดจังไดเนาะ
กันยายฮู้
ว้าย
ยายสิเออเอา
ขายข้าวมะลิจากสามถุงนี่เนาะยาย
อย่างจังอะ
อืม
<laughs> อันนี้มันฝัน
อืมมันแน่มันฝัน ก็เลยผิดไปเนาะบ่ว่ากันเนาะยายเนาะ
อืมผิดไป จังได๋ก็ขอโทษขออภัยลูกหลานหลายๆล่ะ
อืม อ่า
อืม
ไอ้เมื่อกี้ยายว่าโอ้เสียดายบ่ได้แสดงทายหยังก่อนเมื่อกี้ปะ
บ่ได้แสดง
อืม เอ้ย
ท่าตบมือ <laughs> เอกลักษณ์ของยาย
ถ้าถ้านี่เลยบ่ได้เบิ่งซ้ำ
บ่ได้เบิ่ง
อืม
อืมงวดก่อนได้เบิ่งเนาะ
<laughs> อืมจ้า
อืม
เออสี่สามตรงๆแม่
อืม ครับ
เลขนี่มันสิบ่ไปใส่ตัวสามเนี่ย
โอ้ ผมสังเกต ผ้าไหมยายของแท้เดะตัวนี้ คือ
โอ
เออก็ผ้าไหมล่ะ
เหลื่อมแมบๆ เลย
้
เฮ็ดเองเลยบ่ยายนี่
โอ
แถวแถ้วบ้านผมเอิ้นผ้าไหม
ยก็โอ้ยยายบ่รู้เฮ็ดดอกซื้อเขา
ฮะ
<laughs> ซื้อเขาโอ
บ่
ซื้อ
โอ้ มีทรายพร้อม
้ย ฮะมีมีหยังมีรูป
อืม
ฮะ
บ่
มีทราย
อ๋ออืมแถวนี้เขานิยมผ้าไหมกัน
ครับ
อืม
ผู้ใดพาเอง
อ่ามานี่นี่นอนหลับตั้งแต่เลขบ่ถูกนี่นอนหลับดีแฮง
นอนหลับ <laughs> บ่ฝันหลับดีอยู่
ครับ เพิ่นมาอิหยัง
บ่บ่บ่ฝันแม่นบ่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 ฝันเนาะ
อ่าบ่บ่
อื
มิดจีหลีนอน
ม มิด
มิด
ม่วน
จิลี
จี่หรี่
อืม
อืมนอนม่วนหลาย
<laughs>
อืมครับอยู่ซั่น
บ่ได้เอาล่ะ
อืม ครับก็นะครับ มานี่ก็บ่ได้มาเอาตัวเลขได้คนสุรินทร์
ครับ
มาบอกกับยาย
มาเว้ากับยายว่าเป็นจั่งใดสบายดีบ่หลังจากเลขออกแล้ว
อืมอืม เออ อ่าย่านเราเป็นห่วง
อืม
Fc หลาย
เออ ก็เลยมาว่า Fc ก็เป็นห่วง
<laughs> แม่น
Fc ก็เป็นห่วงยายว่ายายอยู่จั่งใดน้อนี่น้อว่า
อืม อืม
อันนั้นผู้อันทางร้อยเอ็ดบัวมันโทรมาว่ายายเป็นจั่งใดบ่ถือกระช่างมันเถาะยายเพิ่นว่าแต่หนูหมดนำเป็นหมื่นพู้นละเพิ่นว่า
ป
ก็ช่างมัน
เออ
าด
เถาะยายเพิ่นว่า
อื
เออ
อืมเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าหลวงอิหยังหลวงพ่อรวยแผ่นหลวงพ่อรวยตกลงมาหกสามหนูก็บ่เอาเพิ่นว่า
ม
อืม
อืม
หนูฝันได้สองหนึ่งหนูก็บ่เอาเอาเลขยายอย่างเดียว
ว้าด
<laughs>
<laughs> กะว่าถือสิไปหายายเพิ่นว่า
อื
อืม
เออโอ้ยเฮ็ดจั่ง้ใดล่ะคือมั่นใจแท้ว่า
ม โอ ย
อืม
เอ่อ จะได้ก็ฝากเอ่อเชื่อมั่นในเลขเจ้าของไว้ก่อนเด้อ
เออ
ก่อนที่สิไปตามเลขผู้อื่นเนาะคุณ
<laughs>
เออ
สุรินทร์เนาะ
อืม
ครับ
อืม
แม่นล่ะ
ได้ฮอดบนล่างหมดตัวนั้นหกสามกับสองหนึ่ง
อืม
เออถูกจนว่าบ่เอา
โอ้ถือจน
แต่ว่าหนูบ่
บ่ซื้อ
ดอน
เอาเพิ่นนะ
อืม มัก
หนูมัก
ใส่
เลขยายหลาย
มักเลขยายหลาย
โอ้ย อันผมก็มักคือกันเลย ผมก็ดอนคือกัน <laughs>
<laughs>
เออ เอาว่ากันใหม่เนาะ
อืม
อืม เอา
ยาย อยากฟังลำยาย
นั่นดีละมา
ลำจะได้อีก
อืม
เออ มา มาแบบฟังล่ำแบบแก่ซ้ำในจักหน่อยหนึ่ง
ครับ แก้ช้ำใน เออ
เออ เออยายมีก้อนตัวใดที่เหลือบ่ทันได้ล่ำเอา
มันมันก็ย้านมันไปบ่ถึงนะ
อืม
เอา
มัน มัน มันเลขบ่ถึงนี่เสียเส้นไปเลยบ่ <laughs>
เสียแท้
อ้าว ยายลองเบิ่งจักกลอน
อ่า
เอาปลง
แหน่ยาย
ลอง
สังขารหน่อยหนึ่งเอา
อ่า เอาตัวที่
อืม
เริ่มต้นใหม่เลยบ่
อืมเอาสังขารน่ะปลงสังขารลงไป
อ่าเอาปลงสังขารเนาะเลขมันบ่ถึงเนาะเออเฮาก็ปลงมั่ง
ครับ <chuckles>
เข้าใจเนาะ
ทำใจ
<laughs> สวัสดีจ้า
อืม
อันยายว่านเด้ออีหลาเอ้ยในคลิปลงสังขารแหน่รีบบ่ถือ
อืม
อืม
อ่ะเอายาย
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆด้วยจ้า
ครับนะให้ยายล่ำ
ครับผม
อย่าแนมปากคอย
ให้ฟัง
เออบ่แน่บอกเอาสีนางนี้ดอก
<laughs> แต่แค่ว่ามีนะแค่ว่าท่านออกอยู่
เอารถตามสบาย
สังขารร่างกายต้องตายเป็นผี อยู่ในโลกนี้ไม่มีแก่นสารทรัพย์สินเงินทองเป็นของสถานไม่ใช่ของท่านลูกหลานต้องลา อย่ามัวประมาทโอกาสยังมีอย่าลงโลกีจะมีปัญหา โลกนี้แท้จริงเป็นสิ่งมายาเป็นสิ่งลวงตาใช่ว่าจีรัง <coughs> สังขารร่างกายอยู่ไม่กี่ปีก็ตายเป็นผีไม่มีความหวังเกิดแก่เจ็บตายร่างกายผุพังทุกวันเดินทางสู่ยังกองฟอนจะห้ามไม่ฟังจะรั้งไม่หยุดเป็นสิ่งสมมุติตามพุทธสอนอำนาจใดๆอย่าไปวิงวอนให้ช่วยเราตอนที่วันสิ้นใจ สังขารเหล่านี้เป็นที่สังเวชมันเป็นสาเหตุสังเกตเอาไว้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปวดร้าวอะไรหิวอิ่มเกินไป ก็อยู่ไม่นานหนาวก็จะตายร้อนไปก็แย่ลำบากแท้ๆนี่แหละสังขาร ต้องกินต้องถ่ายทนไปทุกวันดูน่าสงสารคิดกันให้ดีสังขารร่างกายทั่วไปเน่าเหม็นมีของกากเด่นมองเห็นทุกทีไหลเข้าไหลออกหยอกย้อนมากมีล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วกันน้ำเลือดน้ำนองล้วนของปฏิกูลไหลมาเป็นมูลพอคูณไหลชั้นข้างนอกเน่าเหม็นมองเห็นข้างใน อีกข้างในนั้นล้วนฉันไม่งามสังขารร่างกายไม่ใช่ตัวตนเกิดมาเป็นคนไม่พ้นโดนห้ามต้องนอนเปลือยกายให้ไฟลุกลามเมื่อเจ้าโดนห้ามสู่เชิงตะกอนตอนมีชีวิตต่างคิดยึดมั่นของแกของฉันพากันเดือดร้อนโลภโมโทสันหลายชั้นหลายตอนไม่ฟังคำสอนของพระศาสดา ยามตายเป็นผีไม่มีที่พึ่งเงินจากสลึงอย่าพึ่งทำหาไม่ตามติดตนที่คนหามาก็ต้องไร้ค่าเวลาสิ้นใจแบมือให้เขาเอาน้ำช่วยรถเพราะว่าทั้งหมดเอาไปไม่ได้ช่วยเป็นพยานรู้กันทั่วไปให้คนทั้งหลายจำไว้ทั่วกันมีเพียงเท่านี้เท่าที่เกิดมามันเป็นมายาอย่างน่าสงสารมาทำกุศลหนีพ้นกันดารไปสู่นิพพานทั่วกันเลยดีสละกิเลสเป็นเหตุให้ทุกข์เป็นทางที่ถูกพบสุขสดใส เป็นนิพพานังปารามังปัจจัย ทานศีลภาวนา ตลอดไป เถิดเอ่ย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ยังม่วนคือเก่าเนาะยายเนาะอืม
ก็อยากจะ
ฟังฟังแบบปลงสังขารเนาะ
พอดี เออมันบ่ถือกับลงควันไปบ่มีหยังเป็นของเฮาพ่อย่างดอก
<laughs> อืม
อาศัยเขาอยู่
แม่น
ล่างเจ้าของก็ยังอาศัยล่างเขาอยู่
แม่น
สักมือหนึ่งเขาก็ทวงคืน
งวดหน้าอาจสิมาเด้เนาะ
เออบ่ฮู้
เออ ภาวนาเนาะยายเนาะ
เออภาวนา
อืมบ่ทันได้ฝันอิหยังเลย
บ่
มิดอิมซิม
มิดอิ่มซิม
ปาดมิดปันแถวบ้านผมก็เอิ้นว่ามิดปันบักหอยไข่
นอนหลับ
<laughs> อืมงวดนี้
สิจังซั่นตัว
งวดนี้น่าจะ ตามช่วงโค้งสุดท้ายเนาะยายเนาะ
ครับ
อืมเพราะว่า งวดเมื่อกี้เฮารบกวนยายเกินไปหรือเปล่า
แม่น
อืมอืมเอานะครับ
ตอนเดี๋ยวก็สิมาตามยายอีก
มันเลย <laughs> มันก็เลยเพี้ยนไป
มามันเลยเพี้ยนเนาะ
มันเพีย
<laughs> จ้ะ
อ่านะครับก็
อืม อืม
สำหรับอ่าพี่น้องกองปลายเนาะอ่าคุณยายกับผมสองช่องก็ขอโทษขออภัยเนาะ
จ้ะ
ครับ
อ่าเฮ็ดจังไดและมันผิดเนาะ
เออมันผิด
ก็
ครับ
ไปแล้ว
ถือว่าผู้ถือก็มีล่ะเอ้า
อ่าอ่าอ่าเอา
ผู้ซื้อขึ้นเนาะ
สำหรับมื้อนี้ก็มาอ่าให้กำลังใจยายวานเฮาเนาะ
เออ
ครับ
นะครับถ่ายสุดมีหยังฮอด Fc เพิ่นแหน่
โอ้ก็ฝากความ <laughs> เสียใจนำลูกนำหลานหลายๆเด้ออย่างใดก็ ยายก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
ครับ
อืม
ที่หมด เงินหมดทองไปนำยายจังใดก็มันเป็นความฝันเนาะอีหล่าเอ้ย
อืม
อืมก็เบาๆไปแน่
เอา เออเอาใหม่เอาใหม่
กันเป็นของเฮาจังได๋มันก็สิได้ดอก <laughs> อืม
ครับผม
อ่ะขอบคุณยายหลายครับผมขอบคุณยายครับ
อ่าครับผมขอบคุณยายหลายๆครับผมครับสวัสดีคร
จ้าจ้าเออสวัสดี
ขอบคุณครับ
ับ
จ้า
ผมสวัสดีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ